มาแจกเนาะ
สงสัยเขากินเค้กต่ออีกนาน
อาจจะเป็นทองคำหรือเป็นสร้อยเนาะมาแจก
กินเค้กต่อแล้วกัน กินครีมต่อ
มันมีค่ามากกว่านั้นครับ
เอา
มีค่ามากกว่า
มันมีค่าทางจิตใจ
เสือยังไม่พร้อมเลย
อ๋อ เออ มีค่าทางจิตใจนี่
รอเสือคนเดียวนะนี่
เนาะ
ยูทูบเบอร์ทุกคนอยากได้สิ่งนี้
กำลังจะเป็น อยากได้สิ่งนี้ก็ ถามหรือยังเนาะ
ถามหรือยังว่า
ไม่
คนนี้ก็อยากได้
บอกเลยตอบแทนได้เลย
<laughs>
ไหม
ว่าทุกคนอยากได้สิ่งนี้นุ่นยังอยากได้เลยเนาะ
เออไม่รู้
แต่ว่านุ่นเหลืออยู่90,000นุ่นขาดอีกแค่90,000 เหลือซับเอง
บอกว่าเสืออยากได้สิ่งนี้ก็ได้
ไม่ต้องทุกคน
ไม่มีใครปฏิเสธค่ะรู้
พี่แดง
ไม่มีใครไม่
แล้ว
อยากได้ไหม
ปฏิเสธ
เนาะเสือเนาะ
ถามเลย
ถ้าใครไม่อยากได้สิ่งนี้ก็อย่าเป็น YouTube
ไม่รู้เลยจะไปอยากได้อะไร
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
คนก็อยากได้
เออ
พร้อมหรือยัง
มดนั่นแหละ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> นะฮะสวัสดีครับผมครับนะฮะ
FC นะคะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะฮะพิเศษนะครับ
นะคะวันนี้พี่ก๊อก พี่ก๊อก
จากเจ้าของเกิดนะฮะ
นี่นะคะ
มาแล้ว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 
โอ้
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
สิ่งนี้คืออะไรครับ
นี่
สิ่งนี้ก็คือแทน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 
อ๋อ ไอ้นี่ โล่
ทำไมย้อนแสงล่ะ
โล่เงินใช่ไหมพี่หรืออะไรเปิดดู
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
ผมจำได้เป็นโล่เงินของ
หน่อย
คือ
YouTube นะครับเนาะ
พี่ก๊อกอะเก็บสิ่งนี้นะครับ
อ่า
ครับ
มาเปิดให้ทุกคนชื่นชมและยินดีด้วยกันกับ
อ๋อ
ครับ
ยินดีด้วยกันนะครับเนาะ
น้องๆคนที่เราแบบว่า
อ่า
เคยอยู่ด้วยกันมาเนาะเคย
อ๋อ
ครับ
เห็นด้วยกันที่คอยช่วยกันมา
อ๋อ
ก็เหมือนทุกคนนี่ก็ช่วยในการที่ผมทำคลิปอย่างผมเองไปถ่ายบ้านพี่แดงใช่ไหม
อ่า ใช่ไหม ครับ เออ อ่า
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผม
ใช่ อ๋อ
ครับ
ให้ถึงมีวันนี้ได้
ใช่ไหม
ครับผม
อย่างเงี้ย บ่าวนกนะครับแล้วก็สาวปานเสือพาไป
จะมาดูโล่นะ
เบาต่อย
บ่าวต้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็แม่นุ่นชาแนล
โล่ 20 ปีนะครับทำงานมานานมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็
เอา20 ปี
ถือโอกาสมาแกะดูด้วยกันเลยผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ
แกะดูโอ้โห
อ๋อยังไม่มีรอยแกะเอามาดูใกล้ๆนะฮะ
ยังไม่แกะครับ
ยังไม่มีรอยแกะนะเห็นไหมครับ
เป็นระเบิดขึ้นมาทำยังไงล่ะ
ระเบิดเอาเฮ้ย
นี่นะยังไม่มีรอยแกะนะฮะ
รอลุ้นๆนะ FC นะลุ้นๆนะ
ไม่ใช่ระเบิดนะ
เราก็จะมาดู
นะครับ ก็เลยว่าจะมาแกะด้วยกันในงานวันเกิดเลย
แกะพร้อมกันครั้งแรกเลยนะฮะมาดูด้วยกันครั้ง
เนาะ
ในงาน
แรก
วันนี้วัน
วันเกิด
มา
เกิด
ในงาน
สัมผัสด้วยกันครั้งแรกเลยนะครับผมอ้าวอ้าวอ้าว
ด้วยก็เลยอยากจะแกะครับ
มันเป็นยังไงเนาะเป็นนาฬิกาหรือเปล่า
คนอื่น
<laughs> เป็นนาฬิกาแขวนผนังหรือ
ก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่คนอื่นเขาได้ไปเขาอาจจะไม่ดีใจไม่เห่อเหมือนก็ก๊อกก็ได้เนาะก็
เปล่า ผมนี่เห่อกว่าคุณที่เป็นเจ้าของอีกเนี่ยฮะ
ผมคิดว่า
ถ้าผมได้นะครับ
เขาจะให้เป็นสร้อยเนาะ
ถ้าผมได้นะผมจะปิดสนามราชมังคลาเลี้ยงเลยนะ
นี่ครับ
สนามแปลงผัก
อันนี้
<laughs>
ครบ100,000 sub วันที่1 ตุลา
1 ตุลา
ได้รับโล่นี่มาถึงวันที่18 พฤศจิกา
ครับ
โอ้ มาเปิดมาแล้วแต่
เอา
นี่
อ้าวนะฮะ
แท้
อะไร
ก็สรุปว่าเป็นนาฬิกาแขวนนะฮะ
นี่นะครับ
อะไรเอ่ยผมก็
อะไรเอ่ย
โอ้ โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ยูทูบนะครับใบ
นี่
โอ้
ประกาศนียบัตร
มีประกาศนียบัตรด้วย
มีประกาศนียบัตรมาให้ด้วยนะครับ
ประกาศนียบัตร
โอ
เอาไปเคลือบอย่างดี
ทองค้รับทองเอ้าไม่ใช่
ย
ทำไมเขาไม่เอา 10,000 sub เนาะเรา
ทำไมอ่านออก
มีนามบัตรด้วย
จะได้
มี
ดู
มีนามบัตรให้ด้วยนะ
นามบัตรให้โทรหาด้วยนะฮะ
โอ้มีนามบัตรด้วยนะคะ
ครับโทรหาเลย
ขายทองคำหรือเปล่าเนี่ย
นี่
เดี๋ยวขออ่านหน่อยนะครับผม
อ่านอ่านได้
อย่าเพิ่งเปิดโล่นะครับพี่เสือขออ่านภาษาอังกฤษทั้งหมดให้ฟัง
อ่า
ภาษาอังกฤษ
ก่อนนะครับผมนะฮะ
อ่า
อ่านให้ด้วย
จากนะฮะจดหมายจาก YouTube นะฮะ Do you remember your
แปลให้ด้วย
อ่า
first subscriber จำวันที่คุณมี subscribe คนแรกได้ไหมโอ้โ
โอ
โอ้
ห
้
ใครเนาะ
ใครเนาะ
ฟังแล้วขนลุกเลยอะ
เออเนาะ
อ่า
ใช่
เขาเขียนดี
เร็ว
เนี่ยครับจริงๆแล้วถ้าคนแรกนะถ้าเราจำได้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะ
มาก
เออขน
เออ
นุ่นจำได้
ชิงลุกเลยขน
เออขน
อุ้ยเขาเขียน
ชิงลุกเลย
ชิงโลเลยเจอคำถามนี้นะ
ดีมากเลยอะ
นั่นแหละ
โอ
เจอคำถามนี้โอ้โห
คนลุกเลย้นะฟังคำถามนี้แล้ว
อ่า
100,000 sub
ไม่คิดว่า
โหฟังแล้วขนลุกเนาะนะฮะ
มีความหมายครับ100,000 sub มีความหมายพี่น้อง
ผมจำไม่ได้หรอกเพราะมันขึ้นเร็ว
อ่ะทุก
ครับ
มากเลยนะ
คนฟังต่อฟังต่อนะฮะ
ฟังต่อฟังต่อ
เอาฟังต่อ
เมื่อกี้เขาเขียนว่าจำคนแรกที่ติดตามคุณได้ไหมนะครับ
อ่า
เอาแล้ว
จำคนที่100ได้ไหม
เอา
อ๋อไม่ได้
นะฮะจำคนที่ 1,000ได้ไหม
ไม่มีอะไรได้
ไม่ได้สักคนเลย
โอ้ไม่ได้สักคนเลย
<laughs> นะฮะแล้วก็มีการบอกว่าตอนนี้นะ
อืม
อ่านอ่านอ่านเลยอ่าน
ตอนนี้นะฮะครบ100,000 subscribe แล้วนะครับ
อ่า
FC ของคุณที่คอยติดตามคุณนะครับ
อืม
ตลอดมานั้นมันทำให้คุณได้เรียนรู้นะครับคุณได้รู้จักเพื่อนนะคุณ
น้ำตาจะไหล
อ่า
ได้นำเสนอ
นี่นะคะโฉมหน้าผู้แปล
นะฮะ คุณได้รับคำแนะนำนะฮะ แล้วก็ มันเป็นความทรงจำที่มีมาตลอดยาวนานแล้วนะฮะทุกคนที่ดูช่องของคุณนะฮะต่างก็จดจำเสียงของคุณ
ใช
จำภาพของคุณนะฮะพวกเขาเหล่านั้นต่างเป็นหนึ่งใน100,000นะที่มาต่อเติมให้กับ
่
ช่อง YouTube ของคุณจนวันนี้คุณก็สามารถพิชิตโล่เงินในฐานะที่ครบ100,000 Subscribe ได้แล้วนะครับผมนะฮะ
โอ้ โล่เงินเลย
อ่าโล่เงิน
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้โล่ทองอ่ะ
<laughs> เท่าไหร่โล่ทอง
เมื่อไหร่
1 ล้าน
โอ้อีกนานครับ
ทองเอา
อ๋อโล่ทอง 1 ล้านนะฮะ
ล้านเลย 1 ล้านเลยโล่
ต้อง
อ๋อ
ทอง
ให้ลุงพลป้าแตนก่อน
ล้านเลยนะ
ครับผม
<laughs> ครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ
เอาอ่านให้ฟังหน่อยอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย
อ่า
เออ
ฮะชื่อของคนที่
อ่านฟังเป็นภาษา
ออกเขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไร
ใบประกาศนียบัตรครับผม
ประกาศนียบัตรให้ก็คือ คุณซูซาน
ซูซาน
นะฮะวัตซิกี้นะฮะ
โอ้ซูซานนะ
CEO YouTube นั่นเองนะครับผมนะ
โอ้โห CEO YouTube เลยผู้บ้ริหารระดับ
CEO โอ
อ่านภาษาอังกฤษ
สูง
ใช่ครับผมนะฮะ
ให้ฟังหน่อยพี่เสือ
โอ้โห
เก่งมากเลยพี่เสือนะครับ
รบกวนอ่านภาษาอังกฤษแบบไม่ต้อง
ธรรมดานะพี่
เนี่ย
แปลเลย
เสือนะไม่ธรรมดา
อ่านให้ฟังหน่อย
<laughs> มันเสียเวลาแปลให้แล้วแปลให้แล้ว
อยากฟัง อยากฟังมันเหลือตั้ง2
อันนี้นะ
นาที
เราจะมาดูโล่
<laughs>
ให้มันเหลือ
เงินกัน
ไป
อ่ะต่อไปมาดูโล่นะฮะ
เยอะๆหน่อย
ดูข้างในนะ
แล้วมาดูโลก
มาดูโล่ครับผม
ตอนนี้
มีโล่อีกเหรอ
กัน
น้ำบัตรเนี่ยอ่านไหมเนี่ยน้ำบัตรเนี่ย
นี่ อู้
น้ำบัตร
น้ำบัตรเลยเสือ
นามบัตรไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านก็แบบ congratulation ก็แสดงความยินดีครับผมก็เป็นแบบ
เอาบัตรอวยพรทำนองนี้ใช่ไหม
บัตร นะฮะเหมือนแบบเหมือนที่เราเสียบกับดอกไม้อ่ะ
เหมือนได้รับปริญญาเลย
ก็อย่างนั้นนะฮะ
บัตรอวยพรบัตร
ครับ
ก็นี่แหละปริญญา YouTube
ไม่ปริญญาโทนะปริญญาไอ้
แอดโอ๊ตนะฮะบอกว่า congrats ครับครับผม
เอานะเดี๋ยวลุ้นๆนะ ลุ้นๆนะ
อ่า
แอนแอน
ก๊อกก๊อกนิวนะครับ
เอ๊ะมันเหมือนไอ้กระจกสองหน้าอย่างไงชอบ
ไม่ใช่กระจกพี่แดงเนี่ยยังไงเนี่ย
มันเหมือนเวลาเราจะเข้าดู YouTube เนาะ
โอ้นี่นะฮะ Presented to ก๊อกก๊อก New นะฮะ for passing 100,000 Subscribe แล้วนะครับผมนี่นะมีภาษาไทยกำกับให้เราด้วยนะครับ
อันนี้คือเราพิมพ์ไปให้เขาก่อน
ครับ
อ๋อเขาขอมาใช่ไหม
ครับตามช่องเรา
ครับ
ครับ
นะมีทั้งภาษาไทยมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อ
โอ้ยขนลุกอ่ะอยากได้มากนะครับ
นี่นะครับ
อยากได้
เนาะเดี๋ยวเราตามไปพี่ขาดอยู่
อ่ะหมุนหมุนหมุน
ได้ก็ไปซื้อ
90,000เอง
หมุนไปสอง
เอาสิ
เดี๋ยวขาดอะไร
เมื่อไรเนาะเสือพาไป จะได้กับเขา
ดีใจกับพี่ชายด้วยนะคะ
อีกนานเท่าไรอีกนานเท่าไรถึงจะได้โล่เงิน
ครบ 100,000 sub
แสน sub เนาะ
โอ้
โล่เลยนะคะ
อ่า ทุกคนอยากได้นะครับ
ก็เอามา ให้น้องๆที่มาด้วยกันชื่นชมด้วยกัน
อ่า
ครับผม
คนที่ช่วย
เอ้าแล้ว
ได้เป็นแรงบันดาลใจเนาะ
<laughs> พี่ก็
เราแกะออกมาแล้วมันเป็นแค่นี้เองเหรอ
จะได้มีแรงบันดาลใจถูกต้อง สาวปานพูดถูกต้องนะฮะ
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวดูต่อไปเนาะ
ช่องน้องๆช่องใหม่ๆจะได้มีแรงบันดาลใจเนาะนะครับผม
อ้าวข้างล่างมีอะไร
อ๋ออ๋อนี่มัน
อ๋อ กันชื้น
มีการเชิญ
<laughs> มีการถือ
นี่มันปุ๋ยเนี่ย ไม่มีอะไร
แม่นุ่นฝากถือ
เดี๋ยวเราจะแกะพลาสติกสดๆพร้อมกันเลยนะฮะ
นี่นะเดี๋ยวจะ แกะพลาสติกนะครับคันนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
แสดงความยินดีกับ ช่องก๊อกก๊อกนิวนะฮะ
อ๋อนี่มันที่ใส่ก็กรอบเลยแล้วเนี่ยนะ
นี่คร
นี่ก็ไปัใส่ได้เลยนะอ๋อจะเป็นแค่นี้เองเนาะ
บ นี่นะเอามาทีละคน
โอ
เสือ้พาไป
ย มันเป็นกระจกด้วยนะเรามองเห็นตัวเราเองอะ
แม่นุ่นชาแนล
กระจกผมว่าแล้วกระจกสองหน้า
ครับ
กระจกสองหน้าจริงๆด้วย
สาวปานกกอก
นะ
นี่ครับ อันนี้บ่าวนกกกอกครับ
ครับ
นี่นะครับเนาะ
อันนี้
กระท่อมชมจันทร์
กระท่อมชมจันทร์นะครับ บ่าวต้อยครับ
บ่าวต้อยกกอกครับ
ครับ
พี่ก๊อกก๊อกนิว
ครับ
อ๋อนี่ครับ
อันนี้พี่แดงชาแนล
แดงชาแนล
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วก็เขาก็ต้องการให้เราได้มองเห็นผลงานตัวเองอยู่ในจอ
ครับนี่ครับ
พี่ก็ก๊อกลองหันหน้ามาเข้าตัวเองนะมันจะเป็นกระจกจริงๆด้วยนะฮะ
จบนะครับ
กระจกโอ้ใช่เป็นกระจกด้วยครับ
มันเหมือนกับให้ส่องให้เห็นความสำเร็จของตัวเองที่อยู่ข้างในเนาะ
เป็นกระจกด้วยครับ
นี่นะฮะ ครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับผมนะฮะของพี่เสือก็เหลืออีกประมาณ 40,000
สวยเลยนะ
ด้านหลังนี่ก็มีที่แขวน
นิดๆ
เดี๋ยวเราก็ถึงเดี๋ยว
ด้วย
มีที่แขวนนะ
เราก็ถึง
ครับด้านหลังก็เป็นที่แขวน
อ๋อนี่นะฮะสังเกตนะฮะข้างหลังมีที่แขวนด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นะคะดีใจด้วยเดี๋ยวสักวันน้องจะตามไปขาดอยู่90,000นิดๆค่ะตอนนี้
ก็มือนิดๆนะ
พี่เสือก็ขาดอีก 40,000 นิดๆนะฮะ FC นะฮะ
ขาดอยู่ 60,000 เยอะๆนะคะ
ขาดอยู่ 90,000นิดๆค่ะช่องมนุษย์ Channel
ขาดอยู่ 90,000นะครับผมขาดอยู่ 90,000
รู้สึกจะถือไม่วางนะคนเรานี่เนาะ
ที่มีวันนี้นี่ก็เพราะน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้พี่ก๊อกก๊อกแล้วก็ช่วยพี่ก๊อกก๊อกตอนที่อยู่กกอกในการสร้างคอนเทนต์ร่วมกัน
พี่คะ
แล้วก็ FC ทุกท่านด้วยนะครับ
ฝากช่องมนุษย์หน่อยเร็วจากได้แสนซับแล้ว
แล้วก็ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับ
ครับ
มีวันนี้เพราะพี่นะ
ครับ
แล้วพี่ก็ก๊อกทำช่องมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เปิดช่องวันที่ 31 สิงหาคม 2563
31 สิงหาก็แค่1 ปีกว่าๆ
ครับ
อ๋อ
แล้วมาทำคอนเทนต์ที่บ้านลุงพลก็ประมาณ
ครับ
1 กันยาเริ่ม เปิด 1 เดือน
ประมาณ ประมาณ1 กันยาคือ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ประมาณ 1 ตุลาครับ
1 ตุลา อ๋อ
ครับ
1 ตุลาเริ่มลงมากกอก
ครับ
แล้วสมัยนั้นเดินทางยังไง
ก็ขับรถมา
อ๋อขับรถ
<laughs> ครับ
ครับไปกลับไม่ได้ค้างที่นู่น
ไม่ได้ค้างครับ ก็มาเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ก็จะไปเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับมาเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับผม
เธอ
ก็
ก็แปลนี่ก็แปลว่าพี่ก๊อก
รู้ไหม พี่เนี่ยขึ้นมาก่อนพี่ก๊อกอีกนะเดือนกว่า
อ้าวเหรอคุณมาก่อน
จ้ามาตั้งแต่ <laughs> ไม่อยากพูดเลย มาตั้งแต่กรกฎา
<laughs> คุณมาตั้งแต่กรกฎาเหรอฮะ
ค่ะ
แม่นุ่นชาแนล
ไม่ไปไม่มาค่ะมาแล้วก็ไปอยู่แค่นี้แหละค่ะ
แล้วพี่ก็ก๊อกจำภาพเหตุการณ์ตอนที่คนมาบ้านลุงพลเยอะๆสมัยนั้นน่ะที่มีรถจอดเยอะๆมีคนมาวันหนึ่งเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยเออเล่าให้ฟังหน่อย
จำได้ตลอดครับคือทุกวินาทีที่อยู่บ้านลุงพลน่ะ
ครับ ครับ
มันมีความสุขตลอดจนเราลืมกินข้าวเลยนะครับ
อ๋อครับ
คือมีความสุขจนลืมกินข้าว
ครับ
<coughs> ขอโทษนะครับ คือไม่รู้สึกหิวอะครับ
ครับ
คนเยอะเนาะสมัยแรกๆคนเยอะเนาะพี่เนาะ
ไม่รู้สึก ครับคนเยอะ ครับ
คนเยอะตอนนั้น
เราเจอกัน
คนเยอะ
คนเยอะ
ใหม่ๆเนาะตอนนั้นคนก็เยอะ
เราไม่รู้สึกหิวเลย
เยอะบูม
ครับ
ครับมาน่ะครับ
บูมแล้ว
มาก คือเขาบอกว่าตอนนั้นนะ
รถบัสก็เยอะรถบัสก็
มันขึ้นวันเป็นหมื่นใช่ไหมซับเนี่ย
อ๋อก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ช่วงแรก
แล้วของพี่ก๊อกก๊อกล่ะ
คลิปแรกได้500,000 วิวไง
มีวันที่ขึ้นเยอะๆวันหนึ่งกี่เท่าไหร่
คลิปแรกแก ได้500,000 วิว
ผู้ติดตามเหรอครับ
เออผู้ติดตามที่แบบกระโดดขึ้นมาวันเดียวแบบเยอะๆจนน่า
โอ้โห
2-3วันได้ 20,000
ตกใจอ่ะ
ช่วงที่ไปใหม่ๆก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
จำไม่ได้แต่ว่าหลายพันอยู่
แล้วไลฟ์สดหรือทำคลิป
ไม่ไลฟ์สดเลยครับทำคลิปตลอดครับ
อ๋อ ช่องพี่ก๊อกก๊อกจะเน้นทำคลิป
ครับทำคลิปตลอดแต่ว่าส่วนมากคอนเทนต์ก็อยู่ตามตลาด
ครับ อยู่ตามตลาดน้อยครับ
ครับ ก็คือถ่ายชีวิตแม่ค้าเนาะสาวปานเนี่ย
อ๋อ
3 วัน 20,000 วิวอ่ะ
ครับเนี่ยคนยืนยันเลยได้เลยว่าพี่ก๊อกก๊อกอยู่กับแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ตลอด
ครับผม
เลยเป็นคนรีวิวเสื้อผ้าให้รีวิวให้ตลอดเลยนะคะทำให้ได้
อ๋อ
ๆหากินอยู่กับแม่ค้าเนาะ
ขายนะคะ ตอนนั้นนะคะ ค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นเทศกิจไม่ใช่นะ
อ๋อ
คือไม่ได้ตาม
<laughs>
ไลฟ์สดให้หน่อยมาขายให้หน่อย
อาจจะแอบแฝงมาอะไรเงี้ยไม่ไว้ใจนะเทศกิจ
ไม่ได้ตามลุงพลไปนอกสถานที่เลย
อ๋อไม่เคยไปนอก
แม่ค้า
อยู่แต่กับตลาด
อยู่แต่กับแม่ค้ากับตลาดน้อย
เราก็จะฝึกด้วยการคุยกันของยูทูบเบอร์นะคะทุกคนก็จะ
ครับถ้าลุง อยู่บ้านก็คือได้ถ่ายแต่ถ้าลุงออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ตามไป
มีกล้อง
ครับ
กับเขา
อยู่ในมือทุกคน
ใช่
ถ่ายแม่ค้าแทน
นะคะ
ครับ
อ๋อครับผม
ถ้าลุงไปข้างนอกนี่ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ตามไป
ครับ ไม่ได้ถ่ายลุงเลย
ครับ
โอ้เป็น
พี่ก๊อกจำได้ไหมพี่ก๊อกถ่ายแล้วที่เป็นไฮไลท์งานพี่
ความภาคภูมิใจนะครับของก๊อก
นึกจำได้นะ ไฮไลท์งานพี่ก๊อกที่มันอยู่ตลาดพี่ก๊อกจะถ่ายเสมอพี่ก๊อกจะวิวขึ้นเยอะมากเลย
อ่า
พี่จำได้ไหม
อ่า
ไฮไลท์ของพี่น่ะ
อ่าฝากด้วยเด้อนะครับเนาะ
เจ๊เพนเหรอ
ไม่ไฮไลท์มันเป็นของอย่างหนึ่งที่
channel นะครับ ครับ
มีตามพื้นบ้านนี่แหละพี่
หมักบก
มากระบอกแล้วก็กล้วย
ฮะ เหรอ เหรอ
ถ่ายแค่กล้วยได้500,000 วิวอ่ะ
จริงเหรอ
ขายกล้วย
ขาย
กล้วยร้านข้างบ้านบ่อต่อยนะ
กล้วยเป็นหวีหวีเนี่ยนะ
มันเรื่องกล้วยกล้วย
เรื่องกล้วยได้เป็นแสนๆวิวอ่ะ
<laughs> โอ้
ไม่ธรรมดานะ
ไปได้ยังไงเป็นแสน
ถ้าเป็น
ไม่ข้างบ้านบ่อต่อยมันมีร้านกล้วยอยู่กลางหมู่บ้าน
วิว อ๋อ
ยอดวิวเยอะมากครับ
ตรงนั้นนะ
อืม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็
แต่ก่อน
แล้วคุณไปถ่ายบ้างหรือเปล่า
ขายกล้วยเองได้ขายหรือเปล่าลองขายกล้วยนะ
ลองถ่ายดูที่นะเพราะมันเรื่องกล้วยกล้วยนี่แหละ
ลองขายกล้วยดู
อ่ะขอใกล้ๆชัด
เออเผื่อจะได้ 500,000 วิวบ้างกล้วย
นะ
ๆขอใกล้ๆชัดๆนะฮะ
พี่ถ่ายไม่รู้กี่รอบแล้ว
นี่ครับเราก็ได้เห็นแล้วนะโล่เงิน
นี่ครับ
นะครับเนาะ
Presented to ก๊อกก๊อกนิวนะครับผมนะฮะโล่เงิน
ถ้าโล่ทองก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะเราจะรอ
ซ้อมไว้ที่เสือเดี๋ยวก็ เสือ
100,000
ต่อไป
ก็นิว
sub นะฮะ
เราจะดูไอ้โล่ทองของก๊อกก๊อกนิวเนาะ
คงอีกนานนะครับ
ถ้ายังไม่เสียชีวิตไปก่อน
เอ้า
โอ้
นะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้พูดกันเนี่ยเพราะว่า
เดี๋ยวเอาอย่างนี้
อีก900,000ใช่ไหม
ให้พี่ก๊อกก๊อกแนะนำช่อง YouTube ใหม่ๆ
ใช่ครับ มันก็ไม่น้อยนะ ถ้าไม่น้อยนะ
ให้พี่ก๊อกก๊อกแนะนำช่อง YouTube ใหม่ๆว่าทำยังไงถึงจะได้คลิปปัง
ใช้ระยะเวลานาน คิดปัง
แนวทางในการที่จะถ่ายในการที่จะพูด
ครับ
แนวทางในการตั้งชื่ออะไรแบบนี้นะฮะแนะนำ
ครับ
ใช่ไหม
น้องๆช่องใหม่ๆนะครับ
อ๋อ
คือ แต่ก่อนเนาะก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เรามาที่บ้านกกอกนะจุดประสงค์ผมนะก็คือได้ข่าวบ้านกกอกเนี่ย
เราต้องฟังประเด็นก่อนใช่ไหม อ๋อ
มีข่าวดังใช่ไหมแล้วก็ได้ข่าวว่ามีคนมาค้าขายอะไรเยอะแยะ
ข่าวดัง
ครับ
ผมสนใจตรงนี้มากกว่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
สนใจที่ว่าบ้านกกอกอ่ะคือเขาน่าจะเจริญอยากมาดูการพัฒนา
ดูเหมือนจะเจริญดูการพัฒนาเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับ ใช่
ครับผม
ใช่มา
เศรษฐกิจ
ดูผมไม่ได้มาติดตามข่าวหรือว่า
หรือติดตามลุงพลไป
ใช่
อ๋อไม่
จุดประสงค์ผมมาทีแรกผมไม่เคยคิดว่าผมจะ มาติดตามข่าว
อ๋อ
คดีเราไม่ได้สนใจคดี
คดีเราไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับ
ไม่รู้เรื่องว่าคดีมันเกิดขึ้นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ ที่มาบ้านกกอกนะมาระยะหลังมาเริ่มมี กองยาวอะไรมาใช่ไหม
อ๋อกองยาว
อ
เออ๋
อวันที่เขา
นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลยอย่างเงี้ย
แห่กฐินอะไรนะวันนั้นที่เขามาสู่ขอลุงพลนะวันนั้น
มาเรื่อยๆ
ใช่ตอนนั้นที่ยังไม่มา
ใช่ไหม
เอ้านี่มาแล้ว
อ๋อ
ไม่
ไม่มาแล้ว
ยังไม่ผมยังไม่มาแต่ว่าผมได้ข่าวแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เลยว่าคนมาเยอะแยะเลยค้าขายน่าจะดีก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อ๋อ อืม อ๋อ
แม่ค้าตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ๋อเผื่อเราจะมีอะไรมาขายด้วย
คราวนี้ คือใช่ผมเป็นสายเกษตรมาก่อน
อ๋อเราจะเอาการเกษตรมาขายด้วยเรามองดูลู่ทางก่อน
ใช่คือ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
คือผมนะ
อ๋อ
ชอบในการใช้ชีวิตพอเพียงแล้วก็อยากส่งเสริมอยากสนับสนุนให้ชาวบ้าน
อ๋อ อ๋อ
มาค้ามาขายในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
พอมาแล้วผมมาเจอแม่ค้าอย่างน้องปานมาเจอบ่าวต้อย
อ๋อ
ครับ
นำผลิตภัณฑ์มาขายผมก็จะเข้าไปคุยด้วยไป
ครับ
อ๋อ
สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แล้วนำเสนอชีวิต
อ่า
จากที่เขาไม่เคยเอาไปขายที่อื่นได้เลยเขาเอามาขายที่บ้านเราเนี่ย
อืม อืม
แล้วมาหากินอยู่บ้านเราเองโดยที่ไม่ต้องไปใช้ชีวิตทางอื่นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ผมก็เลย
พอมีลงทางมัน
ขอโทษครับ แต่ก่อนน่ะมีแต่พ่อค้าที่อื่นน่ะมารับเอาที่บ้านกกอกไม่ค่อย
อ่า
อ๋อเหรอ
ไปขายบ้านกกอกขายไม่เป็นหรอกครับ
ครับ
อ๋อเห
ใช่นั่น
ขายของขายไม่
รอฮะ
แหละครับ
เป็น
อ๋
ขายไม่เป็นว่านะ
ครับผมไม่เป็นไม่รู้
อ
ไม่
ครับ
เรื่อง
รู้จักหรอกออนไลน์ขายออนไลน์
อ่า
ครับผม
ก็ไม่
อ๋อ
ไม่รู้จักเลย
คราวนี้พอมาแล้วพอมาเราก็ได้รู้จักกับชาวบ้าน
ครับผม
อ๋อ
จริงๆที่ขายอยู่ตามนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยมองมาดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
อ่า
คือเขาไม่รู้จักสื่อออนไลน์อะไรเลยที่จะ
ไม่รู้จัก
ครับ
ช่วยเขาขายได้
เลย
เนี่ยอย่างน้องปาเนี่ยผมก็เข้าไปแม้แต่ไลน์เขายังเล่นไม่เป็นเลย
เหรอโอ้โห
อืม
ครับผมก็เลยบอก
เขาอยู่ในหุบเขาจริงๆเนาะ
ใช่ ผมก็เลยว่าช่วย
อ๋อ
present ร้านค้าอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
แล้วก็นำเสนอแบบ
อ๋อ
ให้ขายทางออนไลน์
ครับ
อืม
ให้การส่งแนะนำเรื่องการส่งเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะน้อง
อืม
ค่ะ
ปานเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ต่อมาผมก็เลยว่าเอาเราคนกกอกทำไมไม่ทำ YouTube
อ่า
อืม
อ๋อตอนแรกเขาไม่ทำกันเลยใช่ไหม
ครับใน
ไม่ทำ
ใช่ไม่ทำเลย
เมื่อก่อน
ไม่มีใคร
ไม่ทำ
ไม่มีใคร
ทำเลย
เลย
สนใจอืม
ครับ ครับอย่างเบาตอยนี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องครับ
คือไม่อยากทำเลย
ครับ
ผมไม่รู้เรื่อง
ใช่
ไม่รู้เลยแล้วมัน
ยูทูบ
คือไม่อยู่ในความคิดเอาง่ายๆ
ดูแล้วมันยากมาก
ครับ
ไม่สนใจเลยตอนนั้นไม่สนใจ
ไม่อยู่ในความคิดเลยไม่สนใจเลยครับ
ไม่ก็เห็น YouTube ก็ถือไปถือมาเขาได้เงินเดือนไหมเหรอถือกล้องไปถือกล้องมาเขาได้เงินไหมอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
แล้วมันจะได้เมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ มันจะได้ยังไง
อืม
หรือว่าเงินมันจะมา
ไม่รู้เรื่อง
มันจะได้ยังไง
ทำไม
อืม
ครับไม่รู้เรื่อง
ถูกแล้วแหละเนาะเริ่มใหม่
ก็ถ่าย
คราวนี้ ผมก็เลยว่าเราคนกกอกทำไมเราไม่ทำ YouTube ทำไมมีแต่คนนอกพื้นที่มาทำ
ครับ
อ่าใช่ทำ
ทั้งนั้นเลย
เออใช่
เขาทำไม่เป็นหรือยังไง
ครับ แล้ว เราครับ
โอ้ไม่เป็น
เราก็เลยบอกว่า เราอยู่ในพื้นที่เราจะรู้ข้อมูลอะไรมากกว่าที่จะนำ
อ่า
ครับ
เสนอให้ FC แล้ว FC เนี่ยที่เขาอยากรู้เนี่ยเขาก็คงต้องอยากรู้
เหรอ
ครับ
อ่า
ความเป็นจริง
อ่า
จากคนในพื้นที่มากกว่าคนนอกพื้นที่ที่มาทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่คุยกับน้องปานเนาะที่คุยกันประมาณนั้นแหละครับคราวนี้การทำคลิปของผมก็เลยเน้นครับคนที่มาเที่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับคนที่มาเที่ยวแล้วเข้ามาเพราะอะไรมีแรงจูงใจอะไรที่เขาถึงได้มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครับ
รุ่นแรกๆเลยนะครับ
ครับ ผมจะไม่ไปทำข่าวไม่ไปอะไรเลยครับ
เหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ
คราวนี้ก็พอหลัง ตอนนี้เนาะก็ไม่มีแล้วเนาะตลาดอ่ะ
ไม่มีแล้วหายากแล้วตลาด
ครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องไปสร้างคอนเทนต์ด้วยตัวเอง
อ่าทางที่ทำอยู่นั้นเป็นคอนเทนต์หมดอ่ะ
ครับ
ครับ
กลับก่อนนะ
อ่า คุณเป็นยูทูบเบอร์ไปหมดแล้ว
ผมชอบถ่ายทอดชีวิต
อ๋อ
ของชาวบ้านที่มาค้าขายอย่างเบาต่อยเนี่ยผมก็จะถามว่า
อ๋อ อ๋อ
ทำไมแต่ก่อนอยู่ยังไงดีไหมมาขายที่นี่อะไรเงี้ยคลิปอย่างน้องปานอย่างบ่าวนกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อ
ก็คือเนี่ยที่มาวันนี้เนี่ยคือคนที่มีความสำคัญกับ
อ๋อ
ช่องผมทั้งนั้นเลยที่ผมอยากให้มากินดีด้วยกันเนี่ยครับอย่าง
อ๋อเหรอ
ครับ
เสือพาไปเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มาจากข้างนอกใช่ไหมครับ
อืมใช่
แล้วเขาจะสู้ชีวิต ในการใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเขาจะทำอะไรด้วยตัวเองหมดทุกอย่างเลยนะครับที่แม้กระทั่งการหารายได้เสริมจากการที่เรามาเป็น
อ๋อ
YouTube อยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าการอยู่ที่นี่ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันก็มี
อ่า
ครับ
อย่างเสือเนี่ยก็เป็นคนขยันครับ
มีเยอะ อ่า
หาอาชีพเสริมขาย
น้ำสมุนไพร
อะไรอย่างเงี้ยครับ
สู้ชีวิตคนสู้ชีวิต
ครับ
ครับ
ผมก็ได้น้องเขานะครับ ในการที่ว่ามาสร้าง มาทำคอนเทนต์นะครับถ่ายทอดให้คนได้เห็นไปครับ
มาทำคอนเทนต์ให้ ใช่ อ๋อ
ในมุมอีกมุมหนึ่ง
ครับ ครับผม
นั่นแหละครับ ก็คือการตั้งชื่ออย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อย่างเราไปถ่ายคลิปเราก็ตั้งชื่อจาก เลือกคำพูดที่มันโดนใจเราจากคลิปเรานะครับจากคนที่สื่ออย่างเสือเนี่ยตอนเสือเนี่ยเขาวันนั้นเขาร้องไห้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เสือร้องไห้
ครับ ครับ ผมก็เลยเอาเสือร้องไห้
อะไรหล่นทับตีนเขาเนี่ย
วันนั้นนั่งซักผ้าอยู่
ครับ ครับ
อ๋อ
นั่งซักผ้ากับมือกะลากาละมัง
ครับ
อ๋อ
นะและพี่ก๊อกก๊อกก็ไปถ่าย
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ร้องไห้ครับ
ก็เป็นเรื่องอะไรนะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
ได้หมวกหรือเปล่า
สัมภาษณ์เรื่องอะไรนะ
เรื่องที่ไป กับลุงพล
แล้วได้หมวก
อ๋อ
ที่
มาใช่ไหมใช่พี่จำได้
ได้หมวก ได้หมวกพร้อมลายเซ็นของลุงพล
แม่
ครับ
มานะฮะ
น้ำตาคลอเลยวันนั้นน่ะ
ครับ
ใช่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 
แล้วไปทำหายหรือ
ครับ
ฮะ
ยังไง
แล้วผมไปสัมภาษณ์
หาย
ไปหาย
เขา ผมไปสัมภาษณ์เขาเขาก็ร้องไห้แล้วเขาซักผ้าอยู่
อ๋อเลยร้องไห้ว่ามันหายไปแล้ว
ผมก็เลยทำคลิปเสือร้องไห้
<laughs>
โอ้ ถึงจนหายเลยเนาะ
อ๋อ
แล้วยอดวิวเท่าไหร่นะ
ก็ยอดวิวขึ้น 200,000 ด้วยมั้งครับ 200,000 300,000
ของพี่ได้ 5,000 กว่านะของพี่ก๊อฟได้
ยอดวิว200,000มี FC ช่องเสือพาไปก็มาจากพี่ก๊อกก๊อกนิวเลยแหละดูคลิปนั้น
ครับ
เออเห็นคลิปในช่องพี่ก๊อกก๊อกนิว
ก็เห็นบอกว่าขึ้นเยอะอยู่ตอนนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างเบานกกกอกเนี่ยเขาก็อยากเป็นช่อง YouTube น้องปานมาแนะนำให้พี่
ครับ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้
รู้จักเนาะ
ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ตอนนั้นผมเองก็คุยกับน้องนกเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
ครับ
คือเราไม่ได้คุกคีกับเขาแล้วก็เลยฟังคำพูดเขาไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋ออ๋อไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
ครับ
ก็ใช้น้องปานเป็นล่ามให้
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นล่ามเนาะ
มีล่ามครับเนี่ยพูด
อ๋อ
เหมือนพูดคนละภาษาเนาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ ครับผม
กับพระเอกมิวสิกของผมเลยนะ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมอ๋อ
โอเค
อันนี้น้องปานก็เป็นล่ามให้ก็ได้
อ๋อเป็นล่ามให้
อ๋อ
สัมภาษณ์ก็ได้คุยกัน
เนาะอ๋อ
มิวสิก
อ๋อ
ครับ
คนดังนะครับ
ต้องผ่านล่ามเนาะ
ครับ อย่างพี่แดงนี่ก็
อ่า
เป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่เอ้ยไม่ใช่รีสอร์ทเรียกว่าบ้านพักเนาะ
ใช่ไหม อ่า บ้านพัก
บ้านพักในสวนยางครับ
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ ผมก็ไปถ่าย ทำคอนเทนต์ใครๆก็ไปถ่ายเนาะ
อ๋อ
ครับ
ได้คอนเทนต์เยอะมากครับ
ใครๆก็ไปถ่ายหมดแหละ
ครับ
อ่าไปถ่ายทุกวัน
แห่งแรกแห่งแรก
อ่า
ของโลก
แห่งแรกของโลก
ครับ อันนี้ก็หมู่บ้านยูทูบเบอร์แห่งแรกของโลกครับ
ครับ
คือทุกคนมีเรื่องเล่ากับก๊อกก๊อกทั้งนั้นเลยอ้าวมาคนนี้คนนี้
เอาแม่นุ่น
อ่ะแม่นุ่นมายังไง
แม่นุ่นนี่เป็นใครเนี่ยแม่นุ่นนี่เป็นใครทำไม
แม่นุ่นนี่ทำไมถึงได้รู้จักกับพี่ก๊อกก๊อก
เออทำไมทำไม
อ่า
วันนั้นผมเองก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใหม่เนาะผมปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้ว
เออ
ก็คือไม่ค่อยไปทักคนนู้นคนนี้นะ
ครับ
อ๋อ
จะถ่ายของผมไป มีคนนี้เขาเดินมาหาผมเลย
เออเดินมาทำไม
เหรอมาพักเลยเหรอ
ครับข้างรถ
เออ เออ
วันนั้นรู้สึกว่าจะมีรถแห่เนาะ
เป็นรถแห่กลองยาวใช่ใช่
เป็นรถแห่ กองยาว มาแล้วผมก็เดินถ่ายมาแล้วเขา
อ่า
เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ทุกคน
ก็เดินหาผมเลยนะ
หาเลยเหรอ
อ๋อ
ครับเดินเข้าหาผมเลย
อันนี้เขาตั้งใจเลยนั่นน่ะ
ครับ เดินว่าตั้งใจมาหา
หาเลย
เขาหิวข้าวไหมตอนนั้นน่ะ
ผมเลย
สงสัย
ไม่ใช่
พี่รู้ไหมยูทูบเบอร์ตอนนั้นเยอะมาก
เออ
เหรอ
ไม่รู้สึกว่า
แล้วเขากล้าคุยกับผมดู
อ๋อกล้าเนาะ
ครับ
คือตามหลักไม่มีใครไปกล้าคุย
ใช่
รู้ไหมคำแรกที่เขาตอบหนูไงเดี๋ยวพี่ทำคลิปก่อนนะ
อ๋อ
ห่างไปอีกชั่วโมงนึงก็มาเจอกันอีกที
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เหรอ
ก็เลยคุยกัน
ครับ
อ๋อ
นุ่นจำได้นุ่นมีคนติดตามตอนนั้น128
ครับ
อ๋อ
sub
ครับ
เหรอ
ณตอนนั้น
อ่า
จะเลิกแล้วล่ะจะไม่ทำแล้วล่ะ
อ๋อเบื่อละ
มันไม่ไปไม่มาไงพี่ไม่ทันคนอื่นไง
อ๋อมันไม่ขึ้นไม่ไปไม่มานะไม่ลง
เขาก็มาแนะนำ
128ทำมาเดือนหนึ่ง
อ๋อ
มาขอคำแนะนำแล้วก็ แนะนำการถ่ายคลิปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ดีมากเลยค่ะ
นะ
ทำอะไรดีมาก
แล้วก็ เราจะมาเสาร์อาทิตย์ด้วยกันทุกครั้งเนาะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์จะมา
อันนี้ก็เลยเวลามาก็จะเจอกันทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ เพราะเราเป็นสองคนที่
ครับ ครับ
ยูทูบเบอร์สายนอกที่ไม่ได้หลับ
สายนอก
เขาเรียกว่าขาจร
ได้นอน
อ๋อขาจร
พวกผมอะครับ
อ๋อยูทูบเบอร์ขาจร
ครับยูทูบเบอร์
ใช่
เพราะส่วนใหญ่เขาจะพักอยู่ที่กกอก
ขาจร
ใช่
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ผมเป็นขาจร
เขาเรียกวงนอกวงนอก
ขาจรแต่จริงใจนะครับ
ครับ
อ๋อนะ
ครับอันนี้แหละคือเรื่องเล่าเนาะถ้าเล่าไปเยอะเดี๋ยว
ครับ
FC เบื่อ
<laughs>
ครับก็วันนี้ก็พี่เองก็ขอขอบคุณน้องๆ
อ๋อ อ๋อ นะครับเนาะ
ทุกท่านเลยนะครับ
อ่า
ครับผม
ที่มาด้วยกันเนี่ยแล้วก็พี่แดงนะครับขอบคุณ
อ๋อครับผมนะ
ครับ
มากๆครับ
ครับนะ
ที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยกันเนาะ
เรา อ๋อ ต้อง
ครับผม
อันนี้
นี่ฮะมันต้องแสดงแล้วล่ะ
ถือว่าไม่ใช่ของผมคนเดียวก็เป็นของทุกท่าน
อ๋อ
ครับ
ใช่
นะครับที่น้องๆแล้วก็ FC ทุกท่านด้วยกัน
อ๋อ
ครับผม
ชื่นชมด้วยกัน
ถ้าไม่มีชื่อนี้ผมจะขอไปแขวนที่กระท่อม
นุ่นแกพูดอยู่ถ้าไม่มีชื่ออันนี้นุ่นจะเอากลับบ้านยืมหน่อยสักเดือน
<laughs> เดี๋ยว
ค่ะแล้วก็
เอาไปตั้ง
เดี๋ยวยืมไปได้
ดูไว้แรงบันดาลใจเนาะ
ยืมไปได้แล้วก็ถ่ายรูปไอ้
อ่ะแล้วก็ติดใช่ไหม
สกรีนแปะให้นายโพธิทำให้แปะ
อ๋อ ขอยืมสักเดือนใช่ไหมแต่ละคน
คน อื่นที่เขาได้เขาอาจจะ
เพราะผมไม่เห็นเขามาโชว์เลยเขาไม่โชว์
ไม่เหมือนผมก็ได้ใช่คนอื่นอาจจะไม่มาโชว์เหมือนผม
มัน
ไม่ผิดกฎเนาะ
โชว์ไม่อะไรไม่เห็นมี
ไม่เขาโชว์กันเยอะแยะ
โชว์ช่องอื่นก็โชว์
ไม่ผิดครับ
โชว์
อยู่เห็น
เพราะว่า
ช่อง YouTube ที่สุรินทร์เขาโชว์ทุกคน
ที่เขาไม่โชว์คือเขาไม่มีโชว์เหมือนรุ่นเลยไม่อยากโชว์ไม่มีโชว์
อ๋อ
คือ YouTube อ่ะเขาจะแจ้งเรามาก่อนแล้ว
ใช่ไหมเสือ
ครับ
ว่าให้เตรียมฉลองไว้เลย
เหรอ
ครับเขาจะ
อ๋อ
ฉลองเลยเหรอ
ส่งเมลมาครับ
อืม
เขาจะบอกตลอดเลยว่าตอนนี้กำลังออกจากโน่น
อืม
อีกกี่วันถึงเราเขาจะส่งเมลมา
เหรอ
อ๋อ
รายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกตลอด ครับ
เขาดูแล
แล้ว
อ๋อ
เราดีแท้
ก่อนจะมาถึงเรา2 วันเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มาหาเราว่า
ครับ
เหรอ
ตอนนี้นะ เนี่ยของคุณอ่ะอยู่ที่โคราช
อ๋อไปตกอยู่ตรงโน้นก่อน
อ๋อ
ส่งมาภาคก่อน
ครับอ๋อ
แล้วเขาจะส่งต่อจากโคราชโดยเคอรี่จะถึงคุณประมาณอีก2 วันรอ
อ๋อ
อืม
ฉลองได้เลยอะไรเงี้ย
รอฉลองเลยเหรอ
อืม
มันดูเหมือนเรื่องใหญ่โตมาก
ครับ
เดี๋ยวขอปกก่อน
นึกว่าเป็นสร้อยนะครับนะ
อันนี้ผมเองก็อยากจะให้ทุกคนดีใจด้วยก็เลยเอามาถือโอกาสวันนี้เป็นวันเกิดด้วย
อ๋อก็ มัน ปีกว่าแล้วเนาะถึงจะได้ตัวนี้เนาะปีกว่านะครับ
ครับ
โอ้ถือว่าเร็วนะคะปีกว่านี้เร็วมาก
บาง เร็วเร็ว
ครับเป็นวันเกิดด้วยก็เลยถือโอกาสว่าเอามาแกะแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยครับ
บางคนนี่ทำ ทำ ทำเป็นหลายๆปียังไม่ได้เลยนะครับเนาะ
ใช่
แล้วก็เอาอันนี้ออกโอเค
อ่า
คนที่บ้านผมยังไม่ได้ชื่นชมนะเนี่ยครับเราเอามาให้
เหรอ
มาให้เพื่อนๆเห็น
อ๋อเอามาให้
ใช่
ก่อน
เพื่อนๆก่อนเนาะ
เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันเห็นกว่า
ให้เพื่อนๆน้องๆเห็นก่อน
ไม่ธรรมดานะ
แล้วก็ น้องๆที่เนี่ยก็จะได้มีแรงจูงใจในการ
อ๋อนะ
ที่จะก้าวต่อไปด้วยเนาะบ่าวนกเนาะ
เออมีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะลองดูกันต่อไปนะครับ
ครับ
<laughs>
มีท้อมีถอยเหมือนกันหรือเปล่าตอนแรกๆเหรอ
ผมไม่มีเพราะผมทำ YouTube ด้วยใจรักจริงครับ
อ๋อใจรักเนาะ
ครับ คือเราอยากเป็น
อา
YouTube อยากทำ YouTube แต่ทำด้วยใจจริง ๆ ครับ
อา
คือก่อนหน้านี้ผมก็มีช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงอยู่แล้ว
อ๋
ครับ
อ๋อใช่ไหม
อ
ครับ
โอ้ทำมาหลายปีแล้วสิ
พ่อพงพอเพียงทำก่อนนี่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อ๋อทำมาก่อนที่จะเป็นก๊อกก๊อกนิวก่อน
แล้วพ่อทงพอเพียงนี่ได้กี่ซับ
ตอนนี้จะ50,000 sub แล้วครับ
อ๋อทำไมมันช้ากว่าตัวนี้อะ
อ๋อ
ก็อันนั้นเป็นสายเกษตรอันนี้ครับ
สายเกษตร
อ๋อสายเกษตร
อันนี้
ในสายคือก่อเกษตร
คือ
เป็นลุงพลนะครับ
อ๋อเป็นลุงพลอ๋อ
ครับสายลุงพลกับสายเกษตรคนละสาย
อ๋อคนละสายเนาะ
ครับ อันนี้เป็นลุงพล
ต่อไปก็สายธรรมะสิเนาะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
คือกระแสเราได้จาก
อา
FC ลุงพลป้าแตนครับอันเนี้ยครับ
อ๋อ
พี่ก๊อกหันมาทางนี้หน่อยของเสือมันย้อนแสง
ไม่ใช่ FC ของก๊อกก๊อกนิวนะ
เหรอ
ครับ
อ๋อใช่ไหม
เป็น FC ลุงพลป้าแตน
เราต้องยอมรับนะว่า FC
ต้องยอมรับ
ครับ
ในช่องของYouTube หลายๆช่องนั้นก็มาจาก
ทุกช่องแหละครับ
ช่องนะ
ลุงพลป้าแตน
ครับ
เออ
นะครับหลักๆนะครับผู้ติดตามหลักๆ
ครับ
นะ
แล้วก็มาจาก FC กับลุงกับป้านะครับผมนะครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะชมต่อไปเป็นทองเนาะ เป็น
คงอีก
ลำดับ
โล่ทอง
นานครับ
ต่อไปก็
เหรอ
โล่ทอง
คง
น่าจะมาลำกันอีกหลายรอบนะ
10 ปีก็คงไม่ถึงหรอกมั้งครับ
แส แสนละครั้งนะแสนลำต้องแสนละครั้งนะ
ผมนี่ถือว่า
อ๋อ
สูงสุดสำหรับผมแล้ว
ครับ
อ้าวมันต้องหวังต่อไปอีกไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่เสือได้เมื่อไหร่ก็เอาสิริพรอำไพพงษ์มาแสดง
ครับ โอ้สิริพรเลยนะโอ้โฮ
โอ้ อย่าพูดเป็นเล่นนะ
ตามด้วยไหมไทยนะเอา2 วัน 2 คืนไปเลย
ระเบียบวาทศิลป์
ขออนุญาตเก็บนะครับตอนนี้
ได้เลยได้เลยนะครับเก็บเลยนะครับเนาะ
ขออนุญาตเก็บนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่พงษ์นะครับ
เพราะว่า ผมก็ได้โล่มาผมเอาไปทิ้งหมดนะครับเนาะ
ก๊อกก๊อกนิวนะครับผมนะที่ได้โล่เงินจาก
อา
YouTube นั่นเองนะครับผม
อันนี้คนที่บ้านก็ยังไม่ให้ดูเลยเห็นแต่กล่อง
ไม่ให้ดูนะเออ
ทั้งลูกทั้งแฟนก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ
เหรอเออ
คือพวกเราคือ
คนสำคัญ
กลุ่มคนแรกๆกลุ่มคนแรกเลยที่ได้เห็นนะครับ
ครับ คือคนที่ช่วยกันไงคนที่ช่วย
คนที่มีส่วน
คนที่มีส่วนช่วย
ใช่ไหมช่วยกัน
<laughs>
ให้
เนาะ
แต่ว่าคนที่ส่วนหลักๆก็คือลุงพลนั่นแหละ
ให้ เออ
ครับก็คือ FC ลุงพลป้าแตนนั่นเองเนาะนะฮะ
อันนี้เขาลงห้ามถ่ายด้วยเนาะ ในระหว่างขนส่ง
แสดงความยินดีกับก๊อกก๊อกนิวนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ก็
ไม่ได้อ่านเลย
อา
ขออนุญาตเนาะลงไลฟ์ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ
ก็คือ
คร
เราก็แสดงัความยินดีนะครับเนาะแสดงความยินดีด้วย
บขอบคุณมากครับคุณพาม คุณพิมพ์สวัสดีครับน้องโอ๊ตนะครับ
โอ๊ตขึ้นมา
ขอบคุณมากครับน้องโอ๊ตคุณวชิยาคุณอาคม คุณหลุยนะครับ
น้องโอ๊ตถ้าพี่เสือได้เมื่อไหร่นะ
น้องโอ๊ตการน้อง นะครับ เแสง
ฉลอง5 วัน5 คืนนะ
ใจ
คืนแรกสิริพรอำไพพงศ์
เป็นกันเองเป็นครับ
คืนที่2ไหมไทยใจตะวัน
มากครับน้องโอ๊ตครับ
คืนที่3ระเบียบวาทศิลป์
อันนี้มันงานไอ้ฝังลูกนิมิตหรือเปล่าเนี่ยที่พูดเนี่ย
ยินดีด้วยเป็นกำลังดี
<laughs> คืนที่4ตั๊กแตนชลดา
ฮะ อ๋อเหรอ
นะครับนี่ FC
คืนที่ 5
อา
ตัวจริงรู้ทุกช่องเลยเพราะคงพอเพียงแล้วเลย
ฮะ
คอนเสิร์ตจินตลาปะทะลุงพล
เลย
เหรอ
<laughs>
ดูเหมือนจะเป็นงานฝังลูกนิมิตเนาะวัดไหนเนี่ย
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยว
โอ้ย
ก็นิวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
จะลงไลฟ์แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ก็ต่อไปนะครับเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคมันบันทึกยากไหม
พี่เสือก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับรายนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะกับการรับโล่เงินของช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ร่วมยินดีกับพี่ก๊อกก๊อกนิวนะครับผมนะฮะโอ๊ต
เท ในนู่นถ่ายอะไร
ไม่มันได้ไหม
ขอเป็นคนอยู่หน้าเวที
ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
ไม่มันได้อยู่แต่
โอเคครับพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดี
มันบ่ายโมงนะ
ครับก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก็แล้ว
ครับ